สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวยุทธนะครับ คนรักธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวยุทธพามาดูนะครับ หลังบ้านนะครับ หรือว่าหลัง ท้ายๆโคกหนองน้ำโมเดลนะครับ ของบ่าวยุทธนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นป่า บ่าวยุทธปลูกไว้เยอะนะครับ เกือบสองไร่ ครับ บรรยากาศ ก็ถือว่า โอเค ต้นไม้เยอะ นะครับ ยางนานะครับ พยุงศักดิ์ มะฮอก นะครับ ขี้เหล็ก แล้วก็ผักผักหวาน ด้านท้ายสวน นะครับ ท้ายก็มีกอไผ่นะ ถ่ายให้ดู นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ รอบๆด้วยทุ่งนา ก็จะมี ต้นมะพร้าว มีไผ่ นะ ว่าจะเป็นไผ่สร้างมน หรือว่าจะเป็นไผ่ยักษ์น่าน ด้านท้ายสวน ดอกกระเจียวก็เยอะ มีหมาน้อยตัวหนึ่งนะครับ <laughs> มาด้วย บรรยากาศท้ายสวนก็จะเริ่มเป็นป่าแล้วครับ เข้าปีที่สามแล้ว ได้สามปีนะ ให้สามปี บรรยากาศด้านหลัง ด้านหลังนะ เริ่มเป็นป่าแล้วล่ะนะครับ ตามที่หวังไว้ อยากให้ตรงนี้ เป็นป่าที่ซื้อที่มาสามไร่ ก็มีป่าเยอะ ต่อไปก็จะหา เห็ดละโงกเนาะ เห็ดละโงก เห็ดป่ามาลง เพราะว่าด้านหลังนี้ก็เริ่มเป็นป่าละ มีป่ายางนามะฮอกสัก ก็ปลูกทุกอย่างนะครับ สิบชนิด อันไหนรอดก็ถือว่าโชคดีไป อันไหนไม่รอดก็ปล่อยมันตายไป ให้ธรรมชาติเป็นคนจัดสรร ด้านหลังก็จะเป็นคลองแบบนี้ ตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงแปดโมงละ ก็ถือว่าโอเคนะ ได้ป่าสมใจ ต้นไม้ก็ตายไปเยอะ ตัวไหนที่สู้ ดินทรายได้ก็จะรอด บรรยากาศด้านหลัง ตอนนี้ก็หน้าฝนเนาะ มิถุนา หน่อไม้ก็เริ่มเกิดละ ผักหวานก็ เริ่มเติบโตปีนี้ โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องบ่าวยุทธนะครับคนรักธรรมชาติ นะครับท่านไหนที่สนใจ นะครับอยากดูธรรมชาติสายป่าสายเขียวก็ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะนะครับบรรยากาศก็ถือว่าโอเค นะ ก็ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเหมือนเดิม นะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ